ใครจะไปรู้ว่าเทรนด์กล้องคอมแพกต์เก่าๆ จะกลับมาดังระเบิด เพราะกระแส Y2K และเหล่าวัยรุ่นยุค TikTok ที่กำลังหลงใหลกับกลิ่นอายย้อนยุคแบบนี้ หลายคนคงเห็นแล้วว่ากล้อง Point and SHOT รุ่นเก่าๆ กลับมาเป็นที่ต้องการสูงปรี๊ดจนราคามือสองดีดขึ้นแบบน่าตกใจ บางรุ่นราคาพุ่งสูงกว่าตอนออกใหม่ถึง 2-3 เท่า แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือ Canon ก็ไม่พลาดกระแสนี้รีบคว้ากล้อง PowerShot Elph 360 HS ที่เคยเปิดตัวในปี 2016 กลับมาอัปเดตเล็กน้อยแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น PowerShot Elph 360 HS A แต่คุณคิดว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะไหม ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจคิดไม่เหมือนกัน ถ้าย้อนดูสเปคจริงๆ PowerShot Elph 360 HS A ยังคงรักษาเอกลักษณ์ทุกอย่างเหมือนกับรุ่นดั้งเดิม แทบทุกประการทั้งเซ็นเซอร์ CMOS ขนาดเศษ1ส่วน2 3 นิ้วความละเอียด 20.2 ล้านพิกเซล และยังใช้ชิปประมวลผลดิจิทัลเช่นเดิมเลนส์ก็ยังซูม optical ได้ไกล 12 เท่าครอบคลุม ช่วง 25-300 มิลลิเมตร และสิ่งที่น่าแปลกใจคือยังคงใช้พอร์ต USB mini B แบบเก่า ไม่มีการเปลี่ยนมาใช้ USB-C ที่ทันสมัยเหมือนกล้องรุ่นใหม่ๆเลย ส่วนประเด็นที่หลายคนอาจยังไม่รู้ก็คือ Canon เลือกตัดฟีเจอร์ Wi-Fi สำหรับเชื่อมต่อและสั่งพิมพ์ออกไปและเปลี่ยน จากการใช้การ์ด SD แบบใหญ่ มาใช้ microSD แทน จุดนี้อาจดูเหมือนการย้อนไปข้างหลังมากกว่าก้าวกระโดด ซึ่งชวนให้ตั้งคำถามว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่จริงหรือไม่ ในเรื่องของราคา Canon ปรับราคาขายใหม่ในต่างประเทศจาก 210 ดอลลาร์ รุ่นปี 2016 เป็น 380 ดอลลาร์หรือราว 12,000 บาทแพงขึ้นเกือบ1เท่าตัว สีที่มีให้เลือกก็เหลือเพียงดำกับเงิน ใครที่หวังสีม่วงคงต้องผิดหวังแน่ๆ และนี่คือประเด็นสำคัญที่คนส่วนใหญ่มองข้าม Canon แก้ต่างเรื่องราคาที่สูงขึ้น ด้วยเหตุผลว่าตอนนี้กล้อง Point and SHOT จริง ๆ แล้ว ไม่ได้รับความนิยมในวงกว้างอย่างแต่ก่อน ถึงจะฮิตกลับมาเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น แต่ถ้าดูตลาดรวมก็ยังเป็นส่วนน้อยเมื่อขายได้น้อยต้นทุนก็ยิ่งสูงราคาเลย ต้องขยับขึ้นแนวคิดนี้ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลในแง่ธุรกิจแต่หลายคนก็อาจไม่เห็นด้วย คุณคิดว่า Canon ทำถูกต้องไหม แล้วสายกล้องคลาสสิกอย่างคุณคิดเห็นอย่างไร การรีไซเคิลกล้องเก่าๆ ในราคาที่สูงขนาดนี้ควรค่าแก่การกลับมาซื้อหรือไม่หรือจริง ๆ แล้วควรเน้น ให้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแทนที่มากกว่า แสดงความคิดเห็นของคุณใต้โพสต์นี้ได้เลยชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือค้านแรงๆ เปิดประเด็นมาคุยกันหน่อย